เรียบร้อยแล้วจ้า ก้อยเห็ดชิเมจิ ใส่ถั่วงอกจ้า มื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆ จ้า เมนูสไตล์บ้านๆ ครัวเฮาเองจ้า ผู้ใดอยากกินลองเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดตามได้จ้า สูตรวิธีการง่ายๆ จ้า เบิ่งแล้วก็สามารถทำตามได้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาก้อยเห็ดชิเมจิ ใส่ถั่วงอกเด้อจ้า อันนี้เป็นเห็ดชิเมจิแพ็คหนึ่งจ้า แล้วก็ถั่วงอกกำหนึ่ง เฮารวนต้มสุกไว้แล้วเนาะจ้า อันนี้เตรียมไว้แล้ว แล้วก็จะมาใส่เครื่องกันเลยเด้อจ้า พริกป่น 1 ช้อนชาพูนๆ จ้า ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้เด้อ น้ำปลาร้า ข้าวคั่วสัก 2 ช้อนชาเด้อจ้า ผงปรุงรส 1 ช้อนชาพูนๆ จ้า ต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นไว้แล้ว หอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้า มีรากผักชีนำเด้อจ้า ใส่รากผักชีนำจะได้หอมๆ บักนาวจ้า บีบลงไปเลยจ้า ใส่ไปจักซีกหนึ่งก่อนเด้อจ้า คันมันบ่พอดีเฮาก็ค่อยเติม แต่ว่าคันเฮาใส่ลงไปหลายแล้ว ถ้ามันเปรี้ยวเกินไปมันจะแก้ยากจ้า น้ำปลา ประมาณ 1 ช้อนกินข้าวนี่เด้อจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ชิมรสเบิ่งจ้า ว่าได้ตามที่เฮาต้องการยัง ใส่น้ำปลาอีกสักหน่อยหนึ่งจ้า นิดเดียวเด้อจ้า ก็พอดีแล้ว บ่ต้องชิมก็ได้จ้า รอบนี้ เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ก้อยเห็ดชิเมจิ ใส่ถั่วงอกพร้อมเด้อจ้ามื้อนี้ ลองเบิ่งเด้อจ้า เมนูเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดอาหารเข้าครัวลองเฮ็ดเบิ่งจ้า กับเมนูง่ายๆ ก้อยเห็ดชิเมจิจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านบ้าน ในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อไปจ้า